ส่งงานนะครับผมวันนี้เชฟโรเลตโคโลราโดนะครับ ก็6เกียร์นะครับลูกค้าทำท่อออกท้ายมานะครับ ก็มีอาการคอท่อขาดนะครับ พร้อมกับเสียงท่อที่มันลั่นเกินไปนะครับ แน่นอนนะครับเชฟมันดังกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาอยู่แล้วนะครับ ก็ ลูกค้าอยากได้นุ่มๆนะครับ ก็จะกัน ตั้งหม้อพัก ใบใหญ่ให้หนึ่งลูกนะครับ เสียงเดินเบาก็นุ่มนะครับ เสียงขี่ก็นุ่มนะครับคันนี้ remap มานะครับ เอาอยู่นะครับ ส่วนคอท่อก็เชื่อมให้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าลูกค้าจะมาเปลี่ยนนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองฟังกันนะ